ท็อปแรงประกาศจัดนาโอยะ อิโนอุเอะป้องกันแชมป์โลกกับเจสัน โมโลนีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทางท็อปแรงต้นสังกัดของแชมป์โลก IBF และซูเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นแบนตัมเวทนาโอยะ อิโนอุเอะได้ออกมาประกาศกำหนดการชกไฟหน้าของนาโอยะ อิโนอุเอะโดยนาโอยะ อิโนอุเอะจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกกับผู้ท้าชิงชาวออสเตรเลียเจสัน โมโลนีในเช้าวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ตามเวลาในประเทศไทยที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับไฟนี้จะเป็นไฟเปิดตัวของนาโอยะ อิโนอุเอะกับทางท็อปแรงและยังเป็นไฟแรกของนาโอยะ อิโนอุเอะนับตั้งแต่ชนะโนนิโตโดแนในการชิงแชมป์ WBSS รุ่นแบนตัมเวทเมื่อปีที่แล้ว เดิมทีเขาควรจะได้ชกกับจอห์นเรียวคาชิเมโลเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่การชกของเขากับจอห์นเรียวคาชิเมโลได้ถูกยกเลิกไป เพราะมีการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสสำหรับเจสัน โมโลนีนั้นเป็นหนึ่งในนักชกของท็อปแรงโดยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเขาขึ้นชกไฟแรกของปีและแสดงฟอร์มการชกที่ยอดเยี่ยมจนคู่ชกของเขายอมแพ้เขาร่วมการแข่งขัน WBSS รุ่นแบนตัมเวทในปีเดียวกันกับปีที่นาโอยะ อิโนอุเอะเป็นแชมป์แต่ก็ตกรอบตั้งแต่รอบแรกหากมองตามชื่อชั้นแล้วนาโอยะ อิโนอุเอะดูจะเป็นต่อเจสัน โมโลนีอยู่หลายช่วงตัวแต่ทางนาโอยะ อิโนอุเอะนั้นหายไปจากสังเวียนมานานมากในขณะที่เจสัน โมโลนีได้ชกอุ่นเครื่องในปีนี้ไปแล้วประกอบกับการชกเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาไม่ใช่ญี่ปุ่นจริงๆก็ต่างถิ่นสำหรับทั้งสองคนมันจึงยังมีโอกาสที่เราจะได้เห็นเจสัน โมโลนีหักปากกาเซียนได้นั่นเอง ข่าวที่ 2 ไอ้หนุ่มหมัดเมาไดโกะฮิกะอดีตแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBC ได้คิวคัมแบ็กเป็นครั้งแรกโดยได้มีการเปิดแถลงข่าวผ่านโปรแกรมซูมพร้อมกับเทรนเนอร์คู่ใจโดยที่ไดโกะฮิกะนั้นจะขึ้นชกอุ่นเครื่องในพิกัดแบนตัมเวทกำหนด 10 ยกกับเซยะซึซึมิในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ที่โคราคุเอ็นหอในกรุงโตเกียวซึ่งซึซึมินั้นถือว่าเป็นคู่ชกอาชีพชาวญี่ปุ่นคนที่ 2 เท่านั้นของทางฮิกะโดยฮิกะนั้นขึ้นชกกับเพื่อนร่วมชาติคนแรกก็เมื่อ 5 ปี 11 เดือนผ่านมาแล้วปัจจุบันฮิกะนั้นมีชื่อเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 8 ของ WBC และ 9 ของ WBA ในรุ่นแบนตัมเวทและการชกครั้งนี้ก็จะเป็นการชกแก้มือของฮิกะด้วยเพราะทั้งคู่เคยพบกันมาแล้ว 2 ครั้งเมื่อคราวชกมวยสากลสมัครเล่นเมื่อหลายปีก่อนและฮิกะก็ไม่เคยที่จะเอาชนะทางซึซึมิได้แม้แต่หนเดียวนั่นเอง คาร์ล แฟมตันยื่นฟ้องเบอร์รี่แม็กควายแล้ว ในที่สุดเรื่องก็ไปถึงศาลจนได้สำหรับรายงานล่าสุดที่ระบุว่าคาร์ล แฟมตันอดีตแชมป์โลก2รุ่นได้ตัดสินใจยื่นฟ้องเบอร์รี่แม็กควายอดีตโปรโมเตอร์และผู้จัดการของเขาข้อหาไม่ยอมจ่ายค่าตัวและส่วนแบ่งให้เขาตามที่ได้ตกลงกันไว้ตามสัญญาและเพื่อตอบโต้การกระทำของแฟมตันทางแม็กควายก็ได้ยื่นฟ้องแฟมตันกลับในข้อหาละเมิดสัญญาดังกล่าวโดยการเปลี่ยนโปรโมเตอร์และผู้จัดในปี 2017 ทั้งๆที่ยังไม่หมดสัญญากับแม็กควายนั่นเอง